สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมาชมรถหกล้อดั้มจากอู่สุนทรการช่างนะครับ คันนี้นะครับยังว่างยังโสดอยู่นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็แวะเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ ที่อู่สุนทรการช่างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านเดินชมรายละเอียดของคันนี้กันนะครับ คันนี้นะครับเป็น Hino Mega Series ห้าร้อย นะครับ เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ แรงนะครับผมเป็นเครื่องปั๊มไฟฟ้า ห้า สูบเทอร์โบ common rail นะครับ เป็นหัวมี cab นะครับผม ภายในคันนี้เป็นภายในสีเทานะครับผม ก็ส่วนสีของตัวรถนะครับ จะเป็นสีฟ้านะครับผมเป็นสีฟ้ามุกน้ำเงินนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตามภาพเลยนะครับ พร้อมกับจัดชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่งสไตล์สายยุ่นนะครับผมก็คือจะมีเป็นงานกระเช้านะครับผมแล้วก็งานหมวกนะครับของช่างแจ็คแก๊ปซิ่งนะครับผมก็สวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีกันชนนะครับ เป็นกันชนเก่านอกนะครับผมเป็นกันชนเก่านอกเลยนะครับผมแล้วก็ตีหมุดยื่นนะครับนะครับโฉมหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมดูเรียบๆหรูๆนะครับผมสำหรับชุดแต่งสไตล์สายยุ่นนะครับ คันนี้นะครับสเปคกระบะความยาวอยู่ที่สามเมตรแปดสิบเซนนะครับผมเสาสูงแปดสิบห้าเซนแผงข้างห้าสิบเซนระแนงสามตัวนะครับผมปากนกแก้วเป็นปากนกแก้วงับทางด้านข้างนะครับ กระบอกดั้มนะครับก็จะเป็นกระบอกดั้มสี่ตันแกนใหญ่นะครับผมงานเชื่อมของกระบะก็จะเป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู ทั้งลูกเลยนะครับผมครับส่วนงานเชื่อมฐานดั้มนะครับ ก็จะเป็นงานเชื่อมแบบอ่าเชื่อมเป็นตะเข็บสองชั้นแบบนี้เลยนะครับผมรับรองว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับ หูช้างนะครับก็จะเป็นหูช้างคู่นะครับผมหูช้างคู่ก็คือนี่นะครับผมจะมีฝั่งละสองตัวนะครับผมนะครับก็รับรองว่าแข็งแรงนะครับมาตรฐานนะครับผมนี่นะครับผมคันนี้นะครับก็เป็นคัสซีนอกนะครับผมรถจากทางอูนะครับจะเป็นคัสซีนอกทุกคันเลยนะครับผมคันนี้ช่วงล่างก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวค้ำดำนะครับผมตัวกระบอกดำแล้วก็ตัวถังน้ำมันนะครับผมจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็กำลังตกแต่งเสร็จนะครับผมก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในหน้าฝนนะครับผมเป็นช่วงหน้าฝนนะครับนี่นะครับผมก็ยางนะครับก็จะเป็นยางใหม่ทั้งหกเส้นนะครับผมแล้วก็กระทะใหม่ทั้งหกลูกนะครับผมแหนบหน้าแหนบท้ายนะครับผมก็เสริมให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะครับตามสเปครถวิ่งดินนะครับผมส่วนงานท่อไอเสียนะครับ ก็จะเป็นงานท่อแฝดสามนะครับปากแปดนิ้วนะครับผมพร้อมกับตีกลวยหอนเรียบร้อยนะครับ ตัวค้ำดั้มของทางอู่นะครับ ก็จะเป็นตัวค้ำดั้มแบบยกขึ้นพร้อมกันสองฝั่งเลยนะครับผม นี่นะครับก็จะค้ำอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ช่วยป้องกันนะครับ เวลาเรามา service อะไรทางด้านล่างใต้กระบะนะครับผม ตัวนี้ก็ช่วย save ชีวิตเราได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นแบบเพลาตันนะครับผมเจาะทะลุจากคัสซีนะครับ จากคัสซีเทียมฝั่งนี้ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับผม เวลาเราโยกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จะขึ้นลงพร้อมกันแบบนี้นะครับ อ่านะครับผม นี่นะครับผมก็รถก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับผม ครับ ครับสำหรับงานสีงานลวดลายนะครับ ผมก็ตามภาพเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสีของตัวรถก็จะเป็นสีฟ้ามุกน้ำเงินนะครับผม อ่าเมื่อเวลาเจอแสงอ่อนๆนะครับ ก็จะออกเป็นมุกสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ ฝาท้ายนะครับผม ฝาท้ายของเรานะครับ ก็เป็นฝาท้ายแบบพิเศษเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหล็กดามทางด้านข้างนะครับ หรือว่าดามทางด้านล่างนะครับผมแล้วก็ดามตัวเหล็กหน้าสามตัวนี้นะครับผม เราใช้เป็นเหล็ก สิบห้า มิลทั้งหมดเลยนะครับผม เป็นเหล็ก สิบห้า มิลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะช่วย save นะครับในเรื่องของ รอยเชื่อมนะครับผม save รอยเชื่อม แล้วก็ เวลารถแมคโครดันท้ายนะครับผมก็พยายามให้รถแมคโครดันท้ายที่ตรงนี้นะครับผม ก็จะช่วย save ได้นะครับผม ส่วนเพลาดันท้ายนะครับ ก็มีให้ทุกคันนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู นะครับผมเป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผมนี่จะเห็นเป็นมุกนะครับผมจะเห็นเป็นมุกสีน้ำเงินนะครับผม นี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะครับส่วนรอยเชื่อมนะครับเราก็โชว์รอยเชื่อมแบบนี้เลยนะครับผม ไม่ได้โป๊ทับนะครับผมเราโชว์รอยเชื่อมให้เห็นรอยเชื่อมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ครับเป็นคัสซีนอกนะครับผมคันนี้ถังน้ำมันนะครับเป็นถังน้ำมันตัวใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะครับผม นะครับ กรองดักน้ำนะครับเราก็ติดตั้งให้ทุกคันนะครับผมก็คือน้ำมันออกจากถังตัวนี้มานะครับผมก็จะมาผ่านกรองดักน้ำตัวนี้ก่อนนะครับจากนั้นน้ำมันก็จะไหลไปเข้าที่กรองโซล่าที่ติดอยู่กับเครื่องก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปเครื่องนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกแบตนะครับผมลูกแบตก็เป็นลูกแบตใหม่ทั้งสองลูกนะครับส่วนฟิวส์ที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟิวส์ของจอ Android นะครับผมเพราะว่ารถเราใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับส่วนจอใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผมฉะนั้นก็มาเอาไฟจากลูกแบตเลยนะครับผมแล้วก็ฟิวส์ก็อยู่ที่ลูกแบตนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม กระบะสามเมตรแปดสิบนะครับผมกระบะสามเมตรแปดสิบความกว้างอยู่ที่สองเมตรสิบสี่เซนนะครับ ความกว้างทางวัดจากรอบนอกนะครับผม สองเมตรสิบสี่นะครับผม นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ทางด้านหลังหัวเก๋งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม รถจากทางอู่นะครับหม้อน้ำนะครับผม หม้อน้ำเราถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตัวฟรีปั๊มนะครับผมเราก็ถอดออกมาเติมน้ำยาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ กรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่ากรองอากาศนะครับก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เกียร์นะครับผมแล้วก็ทำการถอดออกมาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับผมแล้วก็เช็คหน้าจานไฟวินเช็คหน้าจานกดเรียบร้อยนะครับ จะพาดูภายในนะครับผม ภายในคันนี้นะครับผมเป็นเบาะสีดำด้ายสีแดงนะครับผม เป็นสีดำด้ายสีแดงนะครับผม ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หากลูกค้านะครับอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ แจ้งเรามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมคอนโซลต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับจอ Android ตัวนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเขาเล่น YouTube ได้นะครับผมพร้อมกับ มีกล้องมองหลังอยู่ในตัวนะครับผมตัวนี้เราก็เป็นตัวพิเศษให้เลยนะครับผม อ่านะครับ นะครับภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะครับผมก็เป็นแนวสายยุ่นนะครับผมเป็นงานหมวกงานกระเช้านะครับสวยๆแบบนี้นะครับสวยๆเรียบๆหล่อๆนะครับผม คันนี้ก็ยังว่างยังโสดอยู่นะครับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าท่านใดที่กำลังมองหารถหกล้อดำไว้ไปใช้งานนะครับก็ขอฝากรถคันนี้นะครับไว้เป็นตัวเลือกไว้ด้วยนะครับ มองหารถหกล้อดำไว้ไปใช้งานนะครับก็ เข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่อู่สุนทรการช่างนะครับผมหรือว่าท่านใดที่ชอบสีนี้นะครับผมแต่ว่าไม่ชอบชุดแต่งแบบนี้นะครับผมอยากเปลี่ยนเป็นแนวราวไฟหรือว่าอยากเปลี่ยนเป็น แบบไหนนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามา พูดคุยกันก่อนได้นะครับผม ครับสำหรับคันนี้ก็ยังว่างยังโสดอยู่นะครับท่านใดที่สนใจนะครับแวะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับที่อู่สุนทรการช่างนะครับอู่ตั้งอยู่ที่สี่แยกทางพาดนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอู่จะห่างจากสี่แยกทางพาดประมาณสองกิโลเมตรถึงสามกิโลเมตรประมาณนี้นะครับผม ท่านใดที่ จะเดินทางมาดูรถนะครับก็ ค้นหาที่ Google Map ได้เลยนะครับพิมพ์เข้าไปว่าอู่สุนทรการช่างนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด สอง นะครับมองหารถหกล้อดับไม่ไปใช้งานนะครับก็ขอฝากผลงานอู่สุนทรการช่างไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณครับ